เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ พันตำรวจโทสุรชิต ฤทธิรี รองผู้กำกับสืบสวน พันตำรวจตรีธนนท์ศรีกงพาน สารวัตรสืบสวนพร้อมด้วยชุดสืบสวนพิรุณ ได้ร่วมกันจับกุมนายสรนรินทร์อายุ สามสิบสอง ปี ชาวตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมของกลางอาวุธเหล็กแหลมสองอัน กรรไกรหนึ่งด้าม ผลตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนโนนขมิ้น ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานีผู้เสียหายเป็นหญิงอายุ สี่สิบสี่ ปี ได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ขณะที่ผู้เสียหายออกมาจากห้องน้ำภายในบ้านของตนเอง ก็พบกับนายสรนรินทร์ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันยืนอยู่ตรงหน้า และได้เอ่ยปากขอเงิน หนึ่งร้อย บาทเพื่อจะไปซื้อเหล้าแต่ผู้เสียหายไม่ให้ และได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน จนทำให้นายสรนรินทร์ตกใจ ได้ใช้มือบีบหน้าอกผู้เสียหายอย่างแรง ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีออกไปทางหน้าบ้านอย่างรวดเร็วหลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกติดตามตัวนายสรนรินทร์ก็พบว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ภายในตลาดใกล้ๆกับชุมชน เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวมาทำการสอบสวน ซึ่งนายสรนรินทร์ก็ให้การว่าเข้าไปในบ้านผู้เสียหายจริง แต่ไปขอเงินซื้อเหล้าเท่านั้นไม่ได้ทำอย่างอื่น เนื่องจากผู้เสียหายก็เป็นเพื่อนบ้านและเป็นญาติห่างๆกันต่อมาเจ้าหน้าที่ค่ะได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งจากการตรวจสอบประวัตินะคะ ก็พบว่านายสรนรินทร์เคยต้องโทษในหลายคดีค่ะ ทั้งคดียาเสพติดและคดีลักทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รู้จักเขาอยู่บ่
รู้จักครับ
รู้จักทั้งโดนแล้วบ่
ทำไมทางไงล่ะครับ
เนาะ
ครับผม
เนี่ยคือเข้าไปคือจั่งใด
แค่เปิดประตูไว้ผมมาถามลูกแกอยู่ว่าอยู่ผมไปถึงว่าเงินสิบบาทเรานะครับ
อืมอืม
มันก็งานผมมันเกิดบางทีก็พังมือไปครับไปไปกระย้ำนี่แล้วผมก็ลูกเบิ้งอยู่ซื่อนะครับ
อืม อืม